สองนี้เราจะเริ่มการพับเหมือนเดิมครับ พับทะแยง ครั้งที่หนึ่ง ทะแยงครั้งที่สอง เราก็พับออกกีบข้างสองข้าง เสร็จซับปุ๊บลายนี่คือการให้น้ำหนักกรรไกร คือการให้น้ำหนักกรรไกรคือให้น้ำหนักซ้ายต่อใดขวาต่ออัน ตัดขอบดอกในตัดเป็นจีบบัวครับออกมาเป็นจีบดอกบัว หนึ่งให้ซ้ายปุ๊บต่อไป ให้ขวาครับ สองข้างจะน้ำหนักเท่ากันซ้ายขวา เสร็จปุ๊บ ตัดให้ขาดเลยครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับรูปแบบจะออกมาน้ำหนักซ้ายกับขวาจะเท่ากัน เสร็จปุ๊บ ขอบลายต่อเลยครับ ตัดขอบลาย มือซ้ายต่อใดให้ขวาต่ออัน ดอกนี้ชื่อว่าดอกแก้วนะครับดอกแก้วหรือดอกพิกุลของบ้านเรานะฮะ เสร็จปุ๊บบากกีบไหนต่อเลยครับ บากจีบไหนเสร็จปุ๊บจีบตุ่มไหนครับ เสร็จขั้นสุดท้ายคือตัดจีกลางเขาจะมาลงท้ายตัวนี้ตลอดเลยครับการตัดจีกลาง ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการแกะครับ เมื่อกี้เขาพับจะได้เขาก็แกะจานนะฮะ นี่ครับดอกแก้ว หรือกำไทยเป็นห้องดอกพิกุลนะฮะ